สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอฟนะครับวันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวเกม Honkai Star Rail กันบอกเลยว่าช่วงนี้ทั้ง Genshin และ Star Rail น่าจะมีเรื่องให้อัปเดตกันเยอะพอสมควรนะครับเพราะแต่ละเกมก็มีอัปเดตแผนด้วยนั่นกันเยอะมากๆนะครับซึ่งทางช่องเราจะพยายามทำเท่าที่ทำได้แล้วกันนะครับเพราะบางทีข่าวมาวันจันทร์ทำคลิปลงวันพุธพฤหัสแบบนี้อาจจะดูช้าไปหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับแต่จะพยายามทำให้เร็วที่สุดแล้วกันเนาะซึ่งในคลิปนี้จะเป็นทางด้านของ Honkai Star Rail นะครับที่บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆเพราะเป็นข่าวเกี่ยวกับการแจก 1,600 เพชรฉลองครบรอบ 1 ปีของเกมแล้วก็มีการ spoil ตัวละครนะครับที่จะมาในเวอร์ชัน 2.3 ด้วยนะครับบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆไม่ว่าจะเป็นตัวละครในเวอร์ชัน 2.2 ก็ดีหรือว่าในเวอร์ชัน 2.3 ก็ดีเหมือนกันแต่ละตัวละครน่าเปิดมากๆเลยนะครับก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมต้องนี่เลยครับ Overtopup ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอน ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นสำหรับผู้เบิกทุกท่านด้วยนะครับ มี 2 โปรโมชั่นด้วยกัน โปรโมชั่นแรกเติมแบบ ID Pass จะเติมเพชร Battle Pass หรือรายวันทางร้านก็มีบริการนะครับ และอีกโปรโมชั่นเติมแบบ UID อันนี้จะเติมได้แค่เพชรกับรายวันนะครับ ถึงแม้ราคาจะสูงกว่าเติมแบบ ID Pass แต่ยังไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ ใครที่สนใจสามารถไปสอบถามได้ที่เพจหรือเติมด้วยตัวเองผ่านเว็บไซต์ Overtopup ได้เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิปมากันที่ข่าวแรกก่อนเลยนะครับล่าสุดทาง Official ได้ประกาศวันไลฟ์ preview เวอร์ชัน 2.2 ออกมาแล้วนะครับซึ่งตรงกับวันที่ 26 เมษายนนี้นะครับส่วนเวลาก็ราวๆ 6 โมงครึ่งนะครับใครอยากรับชมแบบเรียลไทม์ตอนไลฟ์ผมจะแปะลิงก์ของ live preview ในภาษาต่างๆไว้ในคอมเมนต์นะครับชอบภาษาไหนก็ตามไปรับชมภาษานั้นได้เลยซึ่งเหมือนทุกครั้งนะครับเวลามี live preview ของเกมค่ายนี้อะไรเนี่ยผมก็จะพยายามแนะนำบอกว่าให้ไปดู live preview เวอร์ชันภาษาจีนนะครับเพราะอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างก็ได้นะครับนอกจากนั้นในวันเดียวกันตอน 1 ทุ่มใครเป็นสายฟังเพลงทาง HoYoFair จะมี Star Rail Jazz Night ให้ได้รับชมกันต่อด้วยนะครับเหมือนกันเลยเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ช่องทางรับชมไว้ในคอมเมนต์นะครับและอีกไม่นานจากนี้ดูเหมือนว่าทาง HoYoverse จะปล่อย HoYoPlay หรือ Launcher ที่รวมเกม PC ทั้งหมดของค่ายออกมาให้เราได้ใช้งานกันแล้วนะครับซึ่งในหน้าประกาศเกี่ยวกับเรื่องนี้ใช้คำว่าเร็วๆนี้ซึ่งทางเราเดาว่าอาจจะปล่อยมาพร้อมกับเกม Zenless Zone Zero ที่กำลังจะเปิดให้บริการในวันที่ 4 พฤษภาคม 2024 นี้นะครับถ้าไม่ใช่ครบเบต้ารอบที่ 4 นะก็น่าจะเปิดให้เล่นแล้วนะครับตรงส่วนนี้ทุกคนคิดยังไงกันบ้างครับกับการเปิด Launcher ที่รวมเกม PC ของค่ายแบบนี้น่าสนใจหรือเฉยๆไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่มีความเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับยังไงก็คงต้องรอติดตามกันต่อไป ส่วนตัวใช้ล็อกอินเกมผ่าน Epic Game อยู่แล้ว ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ก็อยากจะลองดูเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามี launcher ตัวนี้ออกมา หรือเผื่อใครไม่รู้นะครับว่าทาง HoYoverse กำลังจะปล่อยเกมอะไรออกมา ผมเตรียมตัวอย่างสั้นๆนะครับของเกม Zenless Zone Zero มาฝากกันด้วยนะครับ ถัดมาเป็นเรื่องของตัวละครที่จะมาในเวอร์ชัน 2.2 นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับตัวละครที่คาดว่าจะมาแน่ๆเลยนะครับตัวละครแรกโรบิน โรบินเป็นตัวละคร 5 ดาวประเภทกายภาพผ่านประสาน สาวน้อยที่แสนสง่างาม ผู้ขับขานบทเพลงของเผ่าฮาโลแวนถ้าออกเสียงผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับเธอถือกำเนิดในเพนาโคนีและมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วกาแล็กซี่ในครั้งนี้ได้ถูกทางตระกูลรับเชิญให้กลับมายังบ้านเกิด เพื่อร้องเพลงในงานเทศกาลดนตรีประสานเสียง สามารถอาศัยพลังของประสานในการถ่ายทอดเสียงเพลงและแสดงเสียงสะท้อนของเหล่าแฟนเพลง รวมถึงสิ่งมีชีวิตในโลกต่างๆ นี่คือคำอธิบายแนะนำตัวอย่างสั้นๆของตัวโรบินนะครับ ซึ่งดูเหมือนว่าตัวละครนี้จากข้อมูลที่จะพอหาได้นะตอนนี้นะครับ โรบินจะเป็นตัวละคร support ที่ช่วย buff การโจมตีต่อเนื่องของสมาชิกฝ่ายเราทั้งหมด และสร้าง damage critical เพิ่มขึ้น buff การทะลวงความต้านทานทุกประเภท พร้อมกับฟื้นฟูพลังงานของพรสวรรค์ ซึ่งผมยังไม่แน่นอนเรื่องของตัวเลขนะครับว่าแต่ละค่าเนี่ยเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหน แต่จะเห็นได้ว่าตัวของโรบินเป็นตัวละครน่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะว่ามีการ buff ตั้งหลายอย่างเลย ใครที่กำลังอยากให้ตัว support ดีๆมาใช้งาน รอดูข้อมูลจากไลฟ์เวอร์ชัน 2.2 แล้วค่อยตัดสินใจอีกทีก็ยังไม่สายนะครับ และตัวละครที่ 2 บูธฮิล บูธฮิลเป็นตัวละคร 5 ดาวประเภทกายภาพผ่านล่าสังหาร มนุษย์คาวบอยดัดแปลงที่พเนจรอยู่ท่ามกลางกาแล็กซี่ เขามองโลกในแง่ดีและไม่ยึดติดกับสิ่งใดๆ ในฐานะหนึ่งในสมาชิกของกาแล็กซี่เรนเจอร์ผู้ขจัดภัยพานที่สามารถลงมือได้โดยไม่เลือกวิธีการ เบื้องหลังของการกระทำอันเอิกกระเริกคือความปรารถนาที่จะดึงดูดความสนใจของศัตรูคู่แค้นอย่างองค์กรสันติภาพแห่งดวงดาว ฟังดูเหมือนว่าบูธฮิลจะเป็นตัวละครที่สำคัญไม่น้อยเลยนะครับ เพราะว่ามีเรื่องกับอนุรักษ์เลยสำหรับตัวของบูธฮิลนั้นน่าจะเป็นตัว damage แน่นอนนะครับ เป็น damage กายภาพ แต่อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าจะเก่งมากน้อยแค่ไหน เพราะแม้ว่าดีไซน์ตัวละครจะเท่ แต่ตอนนี้อาร์เจนติเขาทำมาตรฐานไว้สูงจริงๆนะครับ ยังไงคงต้องรอดูตอนที่ตัวละครเข้านะครับว่าจะเก่งแค่ไหน และตัวละครที่ออกมาล่าสุดผ่านทาง Deep Marketing ของ Official มีทั้งหมด 2 ตัวละครด้วยกันนะครับ ตัวละครแรก Firefly เป็นตัวละคร 5 ดาวประเภทไฟผาดทำลายล้าง สมาชิกนักล่าเซรารอนหญิงสาวที่สวมเกราะจากกลแซม เกิดมาในฐานะอาวุธและต้องทนทุกข์ทรมานด้วยโรคสูญเสียเอนโทรปีเนื่องจากการดัดแปลงพันธุกรรม เข้าร่วมกับนักล่าเซวารอนเพื่อแสวงหาความหมายของชีวิต และไล่ตามเส้นทางที่ท้าทายโชคชะตาอย่างไม่หยุดยั้งใครที่ชื่นชอบในตัวนางเอก ไม่ใช่น้องหิ่งห้อยบอกเลยว่ายังไงต้องเปิดมาใช้งานนะครับและเผื่อใครยังไม่เล่นเนื้อเรื่องใน 2.1 นะครับอาจจะสงสัยนะครับเอ๊ะ Firefly มาแบบนี้เป็นแซมได้ยังไงเนี่ยแนะนำให้เล่นเนื้อเรื่องของ 2.1 นะครับแนะนำเลยบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากๆนะครับ และอีกหนึ่งตัวละครที่เซอร์ไพรส์พอสมควร เจดเป็นตัวละคร 5 ดาวประเภทควอนตัมผาดปัญญา เจ้าหน้าที่ระดับสูงของแผนกลยุทธ์การลงทุน ภายใต้สังกัดองค์กรสันติภาพแห่งดวงดาว 1 ใน 10 คนหัวใจหิน ซึ่งหินศิลาคือหยกตรีตาซับผู้ปล่อยกู้ที่สุขุมและสง่างาม เชี่ยวชาญในการอ่านใจคน และมีงานอดิเรกส่วนตัวที่เรียกว่าหยกเมตตาบันดาลฝัน ยินดีที่จะอดทนรอสิ่งที่มีมูลค่าสูง และถนัดการดึงเอาคุณค่าจากลูกค้าให้ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเลยด้วย ตัวละครนี้ออกมาในเนื้อเรื่องของ Aventurine นะครับ เอาจริงตอนแรกผมไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะสามารถเล่นตัวละครนี้ได้ เพราะว่าในเนื้อเรื่องนี้ออกมาแป๊บเดียวแค่นั้นเลยจริงๆนะครับ ตรงส่วนนี้ใครชอบตัวละครสายเจ๊บอกเลยว่าในเวอร์ชัน 2.3 ห้ามพลาดเลยครับ และสำหรับใครนะครับที่กำลังมีปัญหาเรื่องเพชรไม่พอเปิดกาชานะครับในวันที่ 26 เมษายน 2024 หรือวันเดียวกับที่มี live preview เวอร์ชัน 2.2 เนื่องจากครบรอบ 1 ปีของเกมนะครับทางตัวเกมจึงแจกให้ผู้เล่นที่มีเลเวลบุกเบิกตั้งแต่เลเวล 4 ขึ้นไป 1,600 Stellar Jade นะครับพูดง่ายๆคือครบรอบ 1 ปีจากอีก 10 โปรนั่นเอง ซึ่งเราสามารถรับได้ผ่านทางจดหมายภายในเกมเลยนะครับไม่ต้องไปล็อกอิน ไม่ต้องไปกรอกโค้ดนะครับ 1,600 เพชรฟรีๆตรงนี้เนี่ยจะสามารถรับได้ผ่านทางจดหมายภายในเกมเลยนะครับอันนี้ส่วนตัวให้ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าด้วยประสบการณ์ที่เล่นเกมของค่ายมาใช่ไหมอีกเกมหนึ่งของค่ายไม่บอกแล้วกันว่าเป็นเกมไหนนะครับแต่ขึ้นต้นด้วยตัว G นะครับที่เหมือนเมื่อครบรอบไปไม่นานมานี้แจกเท่าไหร่ <laughs> ไม่รู้ว่าแจกเยอะหรือเปล่านะครับแต่มันนึกไม่ออกนะครับว่าความแจกเยอะของเกมเป็นยังไงนะฮะแต่สำหรับเกม Star Rail บอกเลยว่าแจกเยอะแจกหนักนะครับและปิดท้ายกันด้วย Star Rail Live Concert Star Rail 2024 ใครที่เป็นสายเสพเพลงจากเกมอยู่แล้ว ทาง Honkai Star Rail จะมีการจัดคอนเสิร์ตขึ้นให้ได้รับชมกันนะครับ ในวันที่ 1 พฤษภาคม 2024 เวลา 6 โมงเย็น ผ่านทางช่อง YouTube ของ Official รักตัวละครไหนก็สามารถตามไปดูกันได้นะครับ ผมมาใส่ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ บอกเลยว่างานนี้บันเทิงแน่นอนครับก็จบไปแล้วนะครับกับการอัปเดตข่าวของ Honkai Star Rail ถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ก่อนจะไปบอกผมหน่อยครับว่าทุกคนรออะไรในอัปเดต 2.2 นี้บ้าง รอแผนที่ใหม่หรือตัวละครไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และก่อนจากกันไปก็ฝากสปอนเซอร์ด้วยนะครับกับ Overtopup รับเติมเกมราคาถูกสุขภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอน ทางร้านมีบริการเติมเงินหลายเกมเลยนะครับ ใครที่สนใจรายละเอียดของร้านอยู่ใต้คลิปสำหรับเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า Take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
I'll ruin this beautiful dream and create the grandest death.
Ladies and gentlemen, ready to unveil your cards?